ซึ่งแม่เองก็ยอมรับว่า เขาขอเจ็ดวันครั้งแรก เป็นหลักสูตรของคุณแม่สิริกรินชัย ซึ่งตอนแรกก็รู้สึกว่า วันแรกนะเรารู้สึกว่า ทำไมไม่เห็นมีพระสอนเลย มีแต่ฆราวาส แล้วเราก็ระดับครูสอน สมาธิ เป็นอาจารย์ นำเดินธุดงค์ แต่เรากลับต้องมานั่งฟังสิ่งที่ เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง ต้องบอกอย่างนี้ เราไม่เคยได้ยินได้ฟังเพราะว่ามันควรจะมันคนละหลัก เทคนิค คนละหลักเทคนิค แต่ก็พยายามลดทิฏฐิ ตัวเองนี่เมื่อเราตั้งใจมาแล้ว ก็ต้องอยู่ให้ได้ ก็จะกลับก็จะอายเพื่อนเพราะบอกทุกคนว่าจะไปเข้าปฏิบัติเจ็ดวัน จะไปลองดูอืม แม้ไปวันแรกเราก็สู้กับทิฏฐิ วันที่สองเออ ก็พยายามบอกตัวเองว่า ถ้าวิธีนี้มันดีจริงก็ขอให้ข้าพเจ้าเข้าใจ พยายาม ให้เรียกว่าพยายามเมตตา วิทยากร ที่บางท่าน เราก็มองว่าวุฒิภาวะในการรู้ ของเขาเนี่ย เทียบกับเราเราว่าเรารู้เยอะกว่าเราเก่งกว่านั่น คือมันหลงตัวเองอะ แต่ก็พยายาม บอกตัวเองว่า เราอย่าเป็นแก้ว ที่ปิดฝาไว้ มาทั้งทีต้องเก็บดีเอาไว้บ้าง คือมันก็เหมือนสู้กับใจ สู้กับใจสู้กับทิฏฐิ มานะอัตตาตัวตนของตัวเองลง พอวันที่สามก็รู้สึกว่าเออมันครึ่งทางแล้ว เอออยู่ๆไปเถอะเขาให้ทำอะไรก็ทำไปทำเหมือนเด็กน้อยแล้วกันเออปลอบตัวเองสอนตัวเอง แต่พอวันที่สี่เนี่ยโอ้โห มันเหมือนสติสมาธิเราเริ่ม ตั้งมั่นแล้ว นิวรณ์มันเริ่มเบาบาง เราเริ่มเห็นจิตที่มันส่งออกไป แล้วเราก็ดึงมันกลับ มันมหัศจรรย์ตรงที่เราไม่เคยเห็นว่าจิตเนี่ยมันเกิดแล้วดับ เราไม่เคยรู้เลย เพราะส่วนใหญ่แล้วเรานั่งเพื่อให้สงบ จากนั้นเราก็ เที่ยว <laughs> ฤทธิ์ทางใจ อยากจะไปดูอะไรก็ไปเรื่อย เรียกว่าติดนิมิต ก็มีความสุขกับการได้รู้ได้เห็นอดีตชาติบ้าง อนาคตบ้าง คือมันหลงไปอะนะ จิตมันหลงไป เพราะเราไม่รู้ไม่เข้าใจว่าที่จริงแล้วเนี่ย มันต้องตัด แต่เรากลับไปนั่งดูเพลินไปจนสมาธิหมด ก็คอตกนอนต่อ คือสมาธิเนี่ยมันถูกนิมิตเข้าแทรกเมื่อไหร่ มันก็จะเอาสมาธิที่เราเจริญได้เนี่ยไปเล่นกับนิมิตหมดไง แล้วมันจะเอาสมาธิที่ไหนจะมาขึ้นอุเบกขาญาณได้ในเมื่อมันโดนตัดตอนเลื่อย เปิดประตูตั้งแต่แทนที่จะ อยู่กับปัจจุบันให้ดี แล้วเพียรที่จะมา สำรวมระวังดูกายดูใจ มันดันไปดูเรื่อง นิมิตซะแทน มันก็เลยทำให้หลง มานะอัตตาตัวตน ยิ่งแม่นแหมยิ่งหลงตัวเองใหญ่เลย ยอมรับว่าแม่เนี่ย ทุ่งหมาหลงมาพอสมควร